วันนี้เราจะมานั่งเราจะมาทำพลุเพื่อออกงานที่หนึ่งก็วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมของการทำพลุดอกไม้ไฟนะครับ เพื่อจะแสดงบนท้องฟ้าเป็นการโชว์ที่สวยงามบนท้องฟ้าให้ผู้มางานชมกันนะครับ ในงานแถวย่านปทุมธานีเราทุกทีมงานชัยพรไฟเวิร์คยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ พลุของเรารับประกันคุณภาพนะครับ ไม่ต้องกลัวครับการแสดงบนท้องฟ้าอันสวยงามของทีมงาน
สาม
ไปครับผม สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปของเราในวันนี้ ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไปดูในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณครับ
เย้
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ตอนนี้ครับเรากำลังจะออกเดินทางไปจุดพลุกันที่หนึ่งครับ ในปทุมครับ เรากำลังไปจุดพลุกัน ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทาง ข้างหลังก็ขนเรียบร้อย อยู่ในมาตรการความปลอดภัย แล้วก็เราตรวจโควิดกันแล้ว ผลออกมาเป็นกี่ขีดฮะนะ
สามขีด
สามขีด โอ้ my god สามขีดก็น่าจะมี เอ่อ โควิด โอไมครอน แล้วก็ไอ้นี่ด้วยโรคเอดส์เฮ้ย <laughs> โรคเอดส์มาไง ถ้าแล้วหลังจากนี้นะครับ จะเป็นยังไงกันที่นู่น พื้นที่ที่นู่นจะเป็นยังไง แล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะรอติดตามกันด้วย ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไป นะนะนะ เอามืออย่างนี้หน่อยมืออย่างเงี้ย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness.
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เราก็เดินทางมาถึงกันที่วัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เดินทางมามันก็ไม่ไกลมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ปทุมนะครับ แล้วก็เราจะทำอะไรกันต่อ ก็ไปรับชมในคลิปกันต่อเลย
ผมก็แบกลงไปเหมือนกัน
นะสวัสดีครับ
แบกลงตรงนี้ดีกว่าง่าย
อืม ไม่ตอนแรกอะถ้ามันเข้าตรงนู้นได้อะหนังมันตั้งขวางไว้ไง
ๆเข้าได้
เข้าไม่ได้ ผมก็ไม่อยากเดินไปหาตาตีมาก เพราะหนูก็บอกไม่ต้องบอกเลยหนูว่าหนูมา ถอยยังไงอะมันติดรถ
เอาไหนโอ้โหเอาข้างบนเลยเหรอ ไอ้บ้านมันยังจุดข้างล่างเลยนะ
พี่ครับ อันนี้พี่ทีมทีมชื่ออะไรครับ
ทีมงานป๋ากอบดอกไม้ไฟครับ
อ๋อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะออย
วันนี้เรามาจะพบกับทีมป๋าก่อนดอกไม้ไฟนะครับ กับ
น้องหนู
ทีมงานไฟเวิร์คมิวสิก นี่มา เราพูดกันต่อดีกว่า ไหนๆก็รอเขาแหละ วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ ในปทุมนะครับ เกิดถ้าคนเห็นต้นต้นคลิปแล้ว เราก็จะรู้กันว่าวันนี้เรามาจุดพลุกันสามวันนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ สามวันนี้วันนี้เป็นวันแรกที่เรามาจุดพลุกันนะครับ ก็พอเจอปัญหานิดนึง แต่ว่าเราก็สามารถข้ามไปได้นะครับ เราก็ <laughs> มาจุดพลุกันหลายเจ้า เราไม่บอกหรอกใครบ้าง
ไม่รู้บอกเขาเถอะไม่รู้
พลุหลายเจ้าก็สวย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนบ้าง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่รู้ว่าทีมไหนบ้าง แต่วันนี้ออยคุมหมดเลยอ่ะ ออยบอกว่าออยคุมทุกทีมครับ อยู่เบื้องหลัง แล้ววันนี้พลุของเรานะครับ จะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหน แต่ละทีมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามต่อไปนะครับ ตอนนี้ ถ้าพอแล้วล่างเปล่าเฮ้ยท้อแสง
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
ขออนุญาตถอดแมสครับ นี่นะครับ วันที่หนึ่งของเรานะครับ เราก็ได้ติดตั้งพลุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ข้างหลัง วันนี้เราได้ติดตั้งพลุวันที่หนึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมพลุกันต่อเลยนะครับ ที่ตอนเราจะไปรับชมกันตอนจุดนะครับ กันต่อเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง Firework Music World ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give To the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ทีมงานป๋ากอบประกบข้างโดย เอ้ย หน้าหลังโดย ไฟเวิร์กมิวสิก
ชัยพรไฟเวิร์ค
นี่ชัยพรไฟเวิร์กมิวสิก ประกบข้างหลัง ตรงกลางป๋ากอบดอกไม้ไฟ หน้าหลังไฟชัยพรไฟเวิร์กมิวสิก วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ จบลงไปได้ด้วยดี เดี๋ยวผมจะสลับกล้องเป็นด้านหน้าจะได้มองเห็นหน้ากัน วันนี้นะครับ ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันที่หนึ่งโอ้โหหน้าโคตรมืดเลย วันที่หนึ่งนะครับ สำหรับจุดพลุนะครับ ที่นี่ก็ได้จบลงไปแล้วพลุเป็นไงบ้างก็เกิดถ้าทุกคนชอบหรือว่าเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็สามารถติดต่องานดนตรีได้นะครับ หรืองานจะเป็นงานพลุรถแห่เรามีหมดครับ แสงสีเสียงดนตรีความบันเทิงหลายอย่างเรามีครับ โทรมาตามขึ้นนี้เลย ขึ้นนี้ โอเค เป็นไงผู้สั่งได้ นี่ เสร็จแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ให้กับช่อง Firework Music World โลกแห่งพลุและดนตรี วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย เฮ้ยจะ